เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาล เทศบาลนครแม่สอดครั้งที่ 1 ประจำปี 2559 ค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 เทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาล เทศบาลนครแม่สอดครั้งที่ 1 ประจำปี 2559 โดยมีรองนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล ปลัด รองปลัด ผู้อำนวยการสำนัก ผู้อำนวยการกอง ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียง มีวาระการประชุมว่าด้วยเรื่อง ที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องความคืบหน้าการประชุมคณะอนุกรรมาธิการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ในคณะกรรมาธิการขับเคลื่อน การปฏิรูปประเทศด้านการปกครองท้องถิ่น สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ เมื่อวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 มกราคม 2559 ณ ห้องประชุมคณะอนุกรรมาธิการ อาคารรัฐสภา 2 เรื่องการปฏิบัติภารกิจราชการของนายกเทศมนตรีนครแม่สอด ในช่วงวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 ที่กรุงเทพมหานคร จากนั้นเป็นการรับรองการประชุมครั้งที่ผ่านมา โดยสำนักปลัดเทศบาล และเรื่องติดตามงานที่มอบหมายแต่ละกอง ฝ่าย การกำหนดการเปิดประชุมสภา ซึ่งได้กำหนดจะจัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2559 และความคืบหน้าแผนงานการจัดซื้อจัดจ้าง งบประมาณปี 2559